สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะแพนจะทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่า คำแนะนำจากไพ่นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ โดยที่ว่า ไปดูกันนะว่า ไพ่จะสื่ออะไร จะมีอะไรบอกกับคุณนะคะ อาจจะตรงในบางความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าไม่ตรงเป็นคำแนะนำที่ดีก็นำไปปรับใช้ได้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ขอดูสำหรับผู้ที่เข้ามาชม random ในครั้งนี้ ไพ่มีอะไรที่จะสื่อบอกกับคุณนะคะ ไม่ต้องดูธาตุนะ ทุกธาตุดูได้หมดนะคะ The Hermit Knight of Cups Devil สามดาบ สี่ดาบ ไพ่บอกว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ตอนนี้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ได้สุงสิงอะไรกับใคร แล้วก็ต้องการใช้เวลาตรงนี้เพื่อ ดูอะไรบางอย่างในด้านความสัมพันธ์ หรือกลับมาโฟกัสในตัวของคุณเอง เพราะตัวคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานมากแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วสิ่งที่ได้นั่นก็คือการที่คุณกลับมาอยู่ในที่เดิมๆทุกครั้ง นั่นหมายถึงความไม่สบายใจ ความกังวลใจ เพราะอะไร เพราะจิตใจของคุณนะคะ เฝ้าถวิลหาแต่เขาหรือเอาออกจากหัวไม่ได้ ทั้งๆที่ ตัวเขานะคะ เขาอาจจะ ไม่ได้รู้สึกถึงตรงนี้ หรือรู้สึก หรือไม่คุณก็ไม่มั่นใจ แต่สิ่งที่คุณรับรู้ได้คือ มันไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้จนทำให้หลายครั้งที่ตัวคุณถอดใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็กลับมาอยู่ในที่ของตัวเองครั้งแล้วและก็ครั้งเล่า มีความรู้สึกว่า เหมือนกับเขาน่าจะที่จะมีการติดต่ออะไรที่มากกว่านี้ พูดคุยที่ชัดเจนมากกว่านี้ มีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วตอนนี้เนี่ย คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณคิดน่ะ คุณต้องการคำตอบหรือความชัดเจนน่ะ คุณยังไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วก็มีแต่ตัวคุณเท่านั้นน่ะที่มีการเฝ้ารอ หากคุณเฝ้ารอคนทางไกลหรือคนที่อยู่ ห่างที่ห่างถิ่นจากคุณน่ะ คุณอยากที่จะรู้คำตอบในสิ่งที่มันไม่ชัดเจนอันเนี้ย มันกินระยะเวลามันเนิ่นนานแล้ว แล้วคุณก็รู้สึก 2 กรณีเลยนะ 1 ถ้ามันดีมันจะเป็น The Sun คือได้รับคำตอบที่ถูกอกถูกใจหรือความรู้สึกที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานกับ 2 10 ดาบ กับคำตอบที่คุณไม่อยากจะรู้แล้วก็มีความหวั่นใจเสมอมา ว่า มันต้องไม่ใช่แบบนั้น มันจะต้องไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณรู้สึก แล้ว จริงๆแล้วตัวคุณอะนะ มีคนหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณอะค่อนข้างเยอะนะ คุณก็มีความรู้สึกอยากมีความรักที่ดี ค่อยๆเริ่มต้นก็ได้ ค่อยๆสานสัมพันธ์ก็ได้ แล้วก็ตีกันในหัวว่า จะเริ่มต้นใหม่ดีไหม แต่สุดท้ายก็ไม่ดีกว่า ไหนๆก็รอมาเนิ่นนานแล้ว ค่อยๆดูไป เพราะว่าบางครั้งคุณมองว่า คุณมองแต่ฝั่งของตัวเอง คุณไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับฝั่งเขา คุณอาจจะมองผิด หรือคุณอดทนน้อยไปไหม เพราะความรักที่ดีมันไม่น่าที่จะได้มาง่ายขนาดนั้น นั่นคือการที่คุณคิดแล้วก็กลับไปอยู่ในที่เดิมโดยเก็บใจไว้เหมือนเดิม ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใคร เพราะคุณก็ยังเฝ้าคิดว่า สักวันความสัมพันธ์ครั้งนี้ น่าจะมีการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการคุย การแสดงออกที่จะไม่ทำให้คุณต้องสับสน นั่นหมายถึงตัวคุณน่ะคาดหวังว่าคนคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่ เหมาะสมกับคุณ หรือคุณคาดหวังว่าเขาน่าจะมาแสดงออกในด้านความรักความเป็นครอบครัวกับคุณได้ในอนาคต ทั้งความมั่นคง คุณก็เฝ้ารอการ take action จากเขานะคะ สิ่งที่ได้กลับมา หม่นหมอง กลับมาเหงา กลับมาเศร้าอีกเหมือนเดิม แล้วก็มีความรู้สึกว่า หรือมันจะต้องพอกันสักทีไหม กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือมันถึงทางตันแล้วไหม รู้สึก แอบคิด แล้วก็วิตกกังวลใจเสมอมา ไพ่ก็บอกว่า The Fool ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินไปนะ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อย่าได้กังวลใจ อย่าได้ปิดใจ เปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้าง อย่าเอาพลังงานของตัวเอง ไป หยุดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่ง ถ้าเขาไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์หรือทำให้คุณจะต้องรอคอยแบบนี้ ขอให้คุณได้มีความสุขกับตัวเอง โฟกัสในเรื่องของตัวเอง แล้วก็ เอาพลังงานกลับมาเถอะ นั่นคือคุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเอง โดยสิ่งนี้มันน่าจะโอเค แล้วคุณก็จะมีความสุขมากกว่าตอนนี้กับการรอคอย อย่างไม่มี เวลา หมายถึงรอคอยโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาที่จะได้รู้ว่า มันจะดำเนินไปถึงขั้นไหน แล้วผลสุดท้ายจะเป็นเช่นไร ก็ในเมื่อตอนนี้เนี่ย สถานภาพการเงินการงานของคุณแม้กระทั่งความพร้อมของคุณก็มีพร้อมอยู่แล้ว มันจะเป็นอะไรเล่าถ้าจะอยู่คนเดียวแบบนี้ไปก่อน แล้วหากวันใด ที่ตัวเขาคนนั้นน่ะหรือใคร ที่สามารถที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณได้ในวันที่เขาพร้อมอ่ะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะหรือเป็นคนที่ต่างที่ต่างถิ่นมีความแตกต่างแต่เป็นคนที่เก่งแล้วมีความที่พร้อมมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจมากๆมาพร้อมกับความจริงจังอ่ะ ไม่ทำให้คุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์หรือในความรู้สึก หวาดระแวงหรือคอยกังวลว่า เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่เขาจะให้คอมมิตเมนต์เมื่อไหร่เขาจะมาแสดงออกเมื่อไหร่แล้วก็เมื่อไหร่คำถามพวกนี้จะหมดไป ไพ่บอกว่า อย่างน้อยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็แล้วแต่ในสากลโลกนี้ท่านอำนวยพรให้คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะไม่ว่าสิ่งที่คุณจะคิดว่าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์อยากมีครอบครัวหรืออยากมีลูกอะไรก็แล้วแต่ณตอนนี้สิ่งที่ทำได้กลับมา ดูแลเยียวยาจิตใจตัวเองก่อน ยึดถือในหลักของธรรมะก็ได้ประมาณว่าถ้าถึงเวลาจะใช่มันก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่ ทุกอย่างมันก็ต้องผละออกไปอย่างนี้ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้น่ะ นะมันมีการรอคอยมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของระยะทาง แล้วคนที่ คุณดิวอยู่น่ะอาจจะเป็นคนที่เขาโฟกัสในการทำงานมากๆมุ่งหวัง ในเรื่องการ สะสมเงินการพัฒนาตัวตนให้ตัวตนเนี่ย สามารถ ดูแลตัวเองได้แล้วก็มีความมั่นคงมากๆนั่นก็คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ คุณอาจจะรู้สึก เหมือนกับคุณกำลัง รอคอยความรัก รอคอยการกลับมาของเขาหรือการสารภาพรักจากเขาเพราะคุณ คาดหวังว่า คุณอยากได้เป็นครอบครัวกับเขาคนนี้เป็นความรักที่ดีถึงแม้มันจะยาวนานคุณก็รอได้โดยไม่มีกำหนดแบบนี้ แล้วการที่เขาเข้าๆออกๆในความสัมพันธ์แบบนี้มันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าไม่มีคนรัก หรือคุณก็คาดหวังว่า ถึงแม้เขาจะมาหายๆแต่ยังไงเขาก็ยังอยู่ในชีวิตของเราก็ยังรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่น มันจะมีการเวียนเข้าเวียนออกแบบนี้จนคุณชินหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันคือความผูกพัน หรือคุณกับเขาเนี่ยถ้าดูแล้วมันก็มีพลังงานของความเป็นคนในอดีตชาติก็น่าจะใช่นะคะ แล้วคุณก็นะไม่ได้มองตัวเลือกใดๆหรือเปิดช้อยเปิดออปชันหรือการที่จะชิดแชทหาใคร หรือการที่ใช้แอปหาคู่อะไรใดๆคุณไม่ได้สนใจ ทั้งๆที่คุณก็มีโอกาสที่จะทำได้แต่คุณมองว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงอ่ะ คุณชอบคนยากถ้าคุณลองชอบใครแล้วอ่ะคุณก็คิดว่ามันน่าจะใช่ถึงแม้ถ้ามันจะไม่ใช่ก็ให้มันจบไปทีละคนหรือให้มันรู้แน่ๆว่ามันไม่ใช่คุณก็พร้อมที่จะจบแล้วก็ยอมรับกับตรงนั้นถึงแม้มันจะมีความเจ็บปวดก็เถอะ แต่ทำไงได้เพราะใจคุณปักไปกับตรงนั้นแล้ว Judgment การรอคอยถึงจุดสิ้นสุดนั่นก็คือคำตอบบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้รับความจริงในเร็ววันนี้นั่นก็คือ การตัดสินใจของคุณที่คุณจะเลือกหนทางของคุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจเพราะบางครั้งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มาพร้อมกัน คุณคิดหลายครั้งแล้วว่าคุณจะตัดเขาคนนี้คิดว่าจะออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วจะไม่ไปต่อแต่สุดท้าย คุณก็คิดว่า คุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้เหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์นี้ไว้เพียงเพื่อให้ได้ เห็นเขา ให้ได้รับพลังงานจากเขาก็ยังดี แต่ไพ่ก็บอกว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะไม่ต้องกลัว หากเขานะเป็นคนที่ใช่นะ ยังไงซะการรอคอยของคุณน่ะมันก็ไม่เสียเปล่าอยู่แล้ว แต่ถ้ามันยังไม่ใช่อ่ะถ้าเรามัวแต่นั่งเศร้าหรือเอาพลังงานเราไปจดจ่ออยู่ที่เขา มันไม่เกิดประโยชน์ ทำให้เราอดนอนคิดมากนอนไม่หลับกังวลใจโรคเครียด โรคความดันอะไรต่างๆจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลุยหน้าต่อไปเลยคิดอยากจะทำอะไร วางแผนเอาไว้แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจไป ให้สิ่งพวกนี้ผ่านไปตามกาลเวลานั่นก็คือถ้าจะรอก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร แต่การรอนั้นมันจะต้องรอแบบอย่างรู้รอแบบให้รู้ทิศทางว่าถ้าหากเขาไม่มาหรือมันไม่ใช่ อย่างน้อยๆคุณจะมีจุดยืนของตัวเอง คุณจะเป็นคนรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวของคุณเอง เขาคนนั้นถึงแม้จะชอบ control ความสัมพันธ์ มีอีโก้ใส่คุณไม่สนใจคุณปฏิเสธ หรือหันหลังให้กับคุณหลายต่อหลายครั้ง คุณก็ยังมีความพยายามในความสัมพันธ์ ไพ่ก็บอกว่า บางครั้งต้องปกป้องใจตัวเองบ้างนะ อย่าได้ปล่อยไปตามเงื่อนไขของอารมณ์ ปล่อยไปแบบนี้ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย จะต้องเลือกทางสองทาง คนสองคนหรือหนทางอะไรก็แล้วแต่ เกิดความลังเลใจ ขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจว่า หากคุณเป็นคนดี คุณ ก็จะได้พบคนที่ดี เป็นความรักที่ดีกับคุณอย่างแน่นอน คุณจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เป็นคนในความลับหรือ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรอก ขอให้มั่นใจและเชื่อใจ กับสิ่งที่คุณ เชื่อมั่นและศรัทธา คุณจะได้ พบความรักที่ดี เพื่อนที่ดี ตอนนี้ถ้าคิดเบื่อหน่ายกับชีวิต หรือคิดว่า มันไม่มีทางหรอก ที่เราจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ นอกจากเขาแล้วไม่มีหรอก ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ ทุกคนจะมีคู่เป็นของตัวเองทั้งหมดนั่นแหละ เพียงแต่มันจะต้องรอเวลา บางอย่าง อาจจะช้าแต่มั่นคง บางอย่างหากเร็ว อาจจะไม่ใช่ก็ได้ในช่วงเวลานั้นๆ คุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่มีเสน่ห์ คนที่มีความมั่นคง เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิมา หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคนเข้าหาเยอะก็ได้ จะผ่านการเรียนรู้ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ Wheel of Fortune กับ1ถ้วยจะเริ่มต้นในการเจอกันเป็นแบบว่าเกิดความประทับใจกัน และก็เป็นโชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกัน เขาจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกในความสัมพันธ์หรือ take action กับความสัมพันธ์ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ เขาผ่านเรื่องราวในชีวิตมามากมาย ข้ามน้ำข้ามทะเลกว่าจะได้มาเจอพบกับคุณ เป็นคนที่จิตใจดี ทำบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้คน วันที่เขาเจอคุณ เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความมีเสน่ห์เก่ง เขารู้สึกชัดเจนในใจเหลือเกินว่า คนคนนี้ก็คือคุณ น่าจะเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับเขา และเขาจะไม่สามารถละทิ้งคุณได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน เขาจะไม่เคยปล่อยให้คุณ ต้องเหงาต้องเศร้า แล้วเขาจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกายหรืออยู่ด้วยคำพูดในลักษณะท่าระยะทาง เป็นปัจจัยเขาก็จะคอยส่งกำลังใจดีๆให้คุณเสมอ นี่คือ สิ่งที่ไพ่กำลัง guideline บอกคุณ ซึ่งอาจจะเป็นคนในใจของคุณก็ได้ ซึ่งถ้าตอนนี้ยังไม่ใช่ ในอนาคตก็อาจจะใช่ก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่เลย ก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้ ขอให้คุณเชื่อมั่นและตั้งใจในสิ่งที่ไพ่แนะนำไว้ตามนี้นะคะ ลองไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าคุณจะต้องผ่านการเรียนรู้และการให้อภัยกันในด้านความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์มันจะมีการได้ขยับขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความใกล้ชิดกันไม่เหงาไม่เศร้า มันจะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณที่คุณอาจจะได้เจอ หรืออาจจะเป็นเขาคนเก่าที่มาทำพลังงานใหม่ๆ very soon นะ คุณไม่ต้องกลัวเลย คุณจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ ขอให้คุณตั้งมั่นและตั้งใจ ช่วงนี้ถ้ามันยังไม่โอเคก็ healing ตัวเองก่อน อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขนะคะ มีอะไรก็ทำไปนะ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ความรักที่ไม่ต้องคิดมาก ความรักที่แสดงออกซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในใจ ไม่มีใครเข้ามาแทรกแซง มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นอดีตชาติของคุณแล้วมาเจอกันในครั้งนี้ นั่นก็คือเนื้อคู่ของคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นโซเมทของคุณก็ได้นะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็ขอให้ได้เจอคู่ที่ดีคู่ที่ใช่นะคะ อะไรที่ดีนำไปปรับใช้นะ ขอให้มีกำลังใจต่อไปนะคะ อย่าได้ท้อใจหรืออะไรเลยนะ ถึงแม้ว่าถ้ามันมืดมนเราก็สั่งเทียนได้นะ เทียนจะมีความสว่างสดใส แล้วก็มีกลิ่นหอมๆจรุงใจนะ สร้างบรรยากาศดีๆได้ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย